அஷ்டலிங்கம் ஆனவனே
กัปตันบูรินเม
அகிலம் ஆளும்
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เมมี่จะพาเพื่อนๆ มากราบไหว้บูชาองค์พระศิวะเทพ เชื่อกันว่าถ้าเราได้มากราบไหว้ขอพรองค์พระศิวะเทพ เราจะได้สมหวังทุกประการ อยู่ใกล้ๆเพียงซอยคู้บอน ยี่สิบเจ็ด เท่านั้นค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าพระวิหารของพระศิวะแล้วค่ะ
Okay.
ภายในและภายนอกนะคะของพระวิหารที่นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยค่ะ และก็มีจิตรกรรมของการทำทั้งรูปปั้น รวมถึงภาพวาดแล้วก็ภาพเขียนอีกมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมมานะคะ ในการที่เรามาบูชา
Okay.
เราจะต้องเตรียมของไหว้นะคะ ของไหว้ทั้งหมดจะต้องไม่ใช่เนื้อสัตว์นะคะ เป็นน้ำ เป็นนม หรือผลไม้ก็ได้ค่ะ อย่างวันนี้เมมี่ไม่ได้เตรียมผลไม้มา ก็ซื้อน้ำกับซื้อนมที่เราหากันได้ง่ายๆค่ะ ที่จุดที่วัดที่นี่จะมีกำยานให้กับเรานะคะ เราก็ซื้อกำยานเสร็จเพื่อมาบูชาท่าน และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเตรียมน้ำกับนมนะคะ มาวางถวายไว้ที่ตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไหว้ตามจุดค่ะ ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการนะคะ ว่าเมมี่พาไปไหว้ยังไงค่ะ ที่นี่จะรับสวดแก้ปีชงและสะเดาะเคราะห์ด้วยค่ะ นอกจากนี้เราสามารถที่จะเช่าซื้อบูชาของไหว้ต่างๆ ที่ทางวัดเตรียมไว้ให้ค่ะ หรือหากสะดวกที่จะนำ พอหลังจากที่เราไหว้เสร็จแล้วนะคะ ในช่วงทางเดินนะคะ จะมีทางเดินที่เป็นทางเดินระฆังทองตรงนี้ค่ะ ยาวไปจนถึงองค์พระศิวะที่เป็นองค์ใหญ่ค่ะ เพื่อนๆเดินตามมาเลยค่ะ องค์พระศิวะค่ะ จะอยู่เบื้องบนทางนู้นเลยค่ะ ซึ่งค่อนข้างเป็นองค์ที่ใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไปดูค่ะ ค่ะ เมื่อเรามาถึงหน้าแท่นขององค์พระศิวะนะคะ ซึ่งเป็นองค์ใหญ่นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องนำนมนะคะ รวมถึงน้ำเปล่านะคะ ทั้งสองอย่างนี้นะคะ มาไหว้นะคะ ต่อองค์พระ ได้ลองมาเที่ยวกันนะคะ ที่วิหารองค์เสด็จพ่อศิวะค่ะ นอกจากมาถ่ายรูปสวยๆแล้ว ที่วัดยังมีโรงทาน และเอมี่เอง ส่วนตัวก็เคยมาขอพรแล้วก็ได้สมหวังดังที่ตั้งใจไว้ด้วยค่ะ หากเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ หรือแม้จะอยู่ไกล มาด้วยแรงศรัทธาจริงๆแล้วนั้น เมมี่ก็เชื่อว่าสิ่งที่เรามุ่งหวัง และเราเคารพและศรัทธาท่านจะได้รับผลสมดังใจค่ะ เอาไว้เจอกันอีกครั้ง โอกาสหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เมมี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า แล้วเจอกันค่ะ